เมื่อเร็วๆนี้มีการเปิดตัวรองเท้าผู้ชายรุ่นใหม่ นี่คือรองเท้าสไตล์อังกฤษแบบสวมง่าย รองเท้าไม่ต้องซักและขัด มันกันฝนกันน้ำกันน้ำมัน สกปรกแล้วให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเบาๆก็สะอาดแล้ว พื้นรองเท้าได้รับการออกแบบให้กันลื่น เดินบนถนนกันลื่นและทนทาน สวมใส่สบายมาก ถ้าคุณเดินเกิน 10,000 ก้าวต่อวัน งั้นรองเท้าคู่นี้ต้องซื้อแล้ว นี่คือรองเท้าสำหรับคนขี้เกียจที่ใส่ได้ทั้งปี มีผู้ชายคนไหนที่เหงื่อออกมากบ้างไหม ฉันแนะนำให้คุณต้องใส่มัน มันมีเอฟเฟกต์ความเย็นในตัว ระบายอากาศได้ดีมากไม่อับเท้า ไม่ว่านั่งขับรถนานเดินทางในชีวิตประจำวัน ใส่เพื่อทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นตกปลาปีนเขา ไม่เพียงแต่สบายมาก และไม่มีความตึงเครียดใดๆ เราสามารถมาดูได้ ตะเข็บเย็บละเอียดและสม่ำเสมอ ไม่มีได้เกินแม้แต่เส้นเดียว มีสไตล์มากและไม่ซ้ำซาก โรงงานใหญ่จริงๆกับงานฝีมือแบรนด์ดัง สวมใส่สบายไม่อับชื้นไม่มีกลิ่นเท้า มีสไตล์และเข้ากับทุกสิ่งได้ดีมาก ไม่ว่าจะจับคู่กับกางเกงหรือเสื้อผ้าอะไรก็ดูหล่อ ผู้ผลิตขายออนไลน์โดยตรง การขายในร้านค้าปลีกนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ในช่วงโปรโมชั่นพิเศษ รีบคลิกที่วิดีโอเพื่อลงทะเบียนสั่งซื้อเลย